มาแล้วค่ะมาแล้วท่านผู้ชม แอดมินจะชวนทุกท่านไปเปิดประวัติทำความรู้จักกับโตชิว่าที่เจ้าบ่าวหนุ่มหล่อของนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง กระแตอาร์สยาม ที่เห็นเป็นแดนเซอร์ข้างกายกระแต อาชีพแท้จริงแล้วคือนักธุรกิจ คบหาดูใจกันมายาวนานมากกว่า 11 ปี สู่การเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกลางเวทีคอนเสิร์ต นักร้องลูกทุ่งสาวสวยรวยเก่ง อย่างกระแตอาร์สยาม นอกจากจะเป็นนักร้องแล้ว ยังเป็นนักธุรกิจเจ้าของแบรนด์เครื่องสำอางด้วย กระแตเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับการทำงานอย่างเต็มที่ ส่วนในเรื่องความรัก กระแตก็มีหนุ่มหล่อข้างกาย โตชิ ลูกครึ่งไทยไต้หวันที่อยู่ข้างกาย คอย support เธอมายาวนานกว่า 11 ปี จนล่าสุดนี้ในอินสตาแกรมของหนูเล็กเบญจวรรณได้ลงคลิปที่กระแตถูกเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานโดยโตชิคุกเข่าพร้อมกับแหวนเพชรเม็ดงาม งานนี้ก็มีคนเข้าไปแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามเลย วันนี้แอดมินจะชวนทุกท่านไปเปิดประวัติโตชิว่าที่เจ้าบ่าวของกระแตอาร์สยามกันค่ะ โตชิ หรือนายจิรทีป ปันทิพย์เกิดเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2534 ปัจจุบันอายุ 34 ปี เป็นลูกครึ่งไทยไต้หวัน มีพื้นเพเป็นคนจังหวัดเชียงใหม่ ในด้านการศึกษาเคยเรียนที่โรงเรียนสามัคคีวิทยาคม จังหวัดเชียงราย ก่อนจะศึกษาต่อที่วิทยาลัยเทคโนโลยีเมโทร จังหวัดเชียงใหม่ และสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ความหลงใหลในการเต้นของโตชิเริ่มต้นตั้งแต่อายุเพียง 13 ปี เขามีทั้งพรสวรรค์และความมุ่งมั่น จึงทำให้ก้าวสู่จุดสูงสุดในสายลีลาศได้ ด้วยดีกรีแชมป์ลีลาศของประเทศไทย และยังสร้างชื่อเสียงในระดับเอเชีย โดยคว้ารางวัลอันดับ 5 จากงาน Youth Rising Star ที่ประเทศสิงคโปร์นอกจากนี้โตชิยังเคยได้รับรางวัลอันดับที่ 15 จากการแข่งขัน Hip Hop International Dance และติดอันดับที่ 7 จาก World of Dance ในระดับโลก ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันถึงความสามารถอันโดดเด่นของเขาบนเวทีระดับสากล นอกจากโตชิจะชื่นชอบการเต้นแล้ว เขายังเคยเป็นหนึ่งใน 50 หนุ่มคลีโอในฝันในปี 2559 และเป็นอดีตสมาชิกศิลปินวง 316 อีกด้วย ความสามารถในการออกแบบท่าเต้นทำให้เขาได้รับความไว้วางใจให้เป็นผู้ออกแบบท่าเต้นให้กับศิลปินดังหลายๆคนในวงการ โตชิกลายเป็นที่รู้จักในวงกว้าง คือการเป็นหนึ่งในแดนเซอร์คู่ใจของกระแตอาร์สยาม นอกจากจะแสดงบนเวทีด้วยกันแล้ว โตชิยังมีส่วนช่วยดูแลธุรกิจต่างๆของกระแตในเบื้องหลังอีกด้วย ทางบ้านของโตชิมีโรงงานผลิตเครื่องสำอางของตัวเอง ซึ่งแบรนด์เครื่องสำอางของกระแตก็ผลิตจากโรงงานของครอบครัวโตชิ และทำงานการกุศลผ่านมูลนิธิมาแล้วกว่า 12 ปี กระแตเคยเล่าถึงโปรไฟล์และเส้นทางรักกับโตชิว่า เขาไม่ได้ทำอาชีพแดนเซอร์นะ เขาเป็นนักกีฬาที่เขามาเต้น เพราะฉันบังคับให้เขามาเต้น เพราะว่าฉันไม่ไว้ใจให้คนอื่นมาอุ้มตีลังกา เพราะว่าฉันเคยให้คนอื่นอุ้มแล้ว แล้วฉันหัวทิ่มเลยสนิทกันเราเรียนคลาสเดียวกันและเจอกัน รู้จักกัน เห็นเขาเต้นเก่ง เลยทาบทามให้เขามาเต้นในวงเรา แต่เขาไม่อยากมาเต้นแบบนักร้องลูกทุ่งสมัยก่อน เขาเป็นนักกีฬา เป็นตัวแทนทีมชาติ ไปแข่งที่อเมริกาด้วย แข่งชิงแชมป์โลก เราก็อยากได้วิชาจากนาง อยากให้นางมาสอน เวลามีงานก็ให้นางมาช่วยเต้นที่บ้านนางก็ทำหลายอย่างเลย ธุรกิจพี่โตชิเขาผลิตเครื่องสำอางด้วย พี่แต่เขาผลิตกับโรงงานคุณแม่ของพี่โตชิด้วย เวลามีงานก็ให้พี่โตชิมาเต้นให้ แต่เขาไม่รับเต้นแดนเซอร์ทั่วไป เหมือนมาเต้นเป็น guest dancer พี่แต่ แต่พี่แต่ไม่จ่ายตังค์ เพราะฉะนั้นพี่โตชิไม่ได้ทำอาชีพนี้ เพราะเขาไม่ได้ตังค์ ถ้าไม่แต่งก็จะไม่เปิดตัว จริงๆอาจเป็นเพื่อนสาวแต่ก็ได้นะ พร้อมกับหัวเราะ เขาเป็นคนคิดท่าเต้นเมรีนะคะ ตั้งแต่เพลงนั้นก็ไม่มีใครคิดว่าเขาเป็นผู้ชายอีกเลย แล้วก็หัวเราะ เราเรียนเต้นคลาสเดียวกัน เขาเป็นนักกีฬาลีลาศม.1 มาเรียนแข่งกีฬาแต่แลกด้วยกันไม่มีเวลาเรียน ตั้งแต่อายุ 11 มาเจอกระแตในวันซ้อมแข่ง อยู่ดีๆ กระแตอยากเต้นฮิปฮอป ไปเรียนเต้นแล้วเจอกันที่คลาส เห็นเต้นเก่งเลยทาบทามให้มาเป็นทีมแดนเซอร์ในวง แต่เขาไม่มีเวลา บ้านอยู่เชียงใหม่ มีธุรกิจทำโรงงาน ผลิตเครื่องสำอาง ก็จีบอยู่นั่นแหละให้มาเต้นให้หน่อย เขามาเต้นด้วยความสนุก ไม่ได้ค่าตัว บังคับมา เขามาช่วยคิดท่าเต้นเพลงเมรี ส่วนเพลงสะบัดท่าเต้นโหดมาก จะอ้วก เขาเป็นนักกีฬาลีลาศก็คิดท่าเต้นสับเลย ตอนนั้นกระแตยังไม่ได้เก่งมาก ก็โชคดีได้เขาสอนตลอด เขามีความเป็นครูสอนเต้นอยู่แล้ว เขาคิดท่าเต้นแทบจะทุกเพลง กระแตยังเคยเผยตอนกลางปี 2566 ว่า เตรียมแต่งงานสายฟ้าแลบไม่เกิน 2 ปีนี้ไม่ได้เปิดตัว คนจะคิดว่าเรายังไม่มีแฟนบ้าง โสดบ้าง แต่จริงๆ คบกับคนนี้มา 10 ปีแล้ว รักเดียวใจเดียวมาก อยู่ด้วยกันจากความเข้าใจจากตอนแรกเป็นเพื่อนสนิทกัน แล้วเขาก็เป็นส่วนหนึ่งเลย ทำให้ธุรกิจเราเติบโตขึ้นด้วย เพราะว่าหนูอยู่ระบบหน้าบ้าน เขาอยู่ระบบหลังบ้าน เป็นคนที่ส่งเสริมเราก็มีความสุข กระแตยังบอกอีกว่า เอาจริงๆ คบมา 10 ปี มันก็แต่งได้แล้วล่ะ หลายๆคนไม่รู้ มันเลยกลายเป็นเหมือน ถ้าเราประกาศแต่ง มันก็เลยดูสายฟ้าแลบ เพราะตั้งใจว่าไม่เกิน 2 ปีนี้ คือตั้งเป้ากับตัวเองแล้วก็แฟนว่าจะทำธุรกิจของเราให้ถึง1,000 ล้านบาท แล้วเปิดตัวเลย หาแรงบันดาลใจ หาเป้าหมาย ต้องขยันทำให้ได้ แต่หนูก็คิดไว้ว่าถ้าไม่ถึงเป้า 2 ปีก็จะแต่ง เพราะจะ 40 แล้วค่ะ ในเรื่องธุรกิจของโตชิจิรทีปจากฐานข้อมูลกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์พบว่าโตชิจิรทีปปันธิมีรายชื่อการเป็นกรรมการบริษัท 7 แห่งและถือหุ้น 7 รายการมูลค่าหุ้นทั้งหมด 56,863,844 บาทโดยมีรายละเอียดดังนี้บริษัทภูริพัฒโตจำกัดโตชิจิรทีปปันธิเป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริษัทดำเนินธุรกิจการขายส่งอาหารสัตว์ บริษัทเคที่คิดเฮาส์จำกัดพบรายชื่อโตชิจิรทีปปันธิเป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริษัทดำเนินธุรกิจการขายสินค้าทั่วไปโดยได้รับค่าตอบแทนหรือตามสัญญาจ้าง บริษัทเคที่แอมเรสแลบจำกัดพบรายชื่อโตชิจิรทีปปันธิเป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริษัทและถือหุ้นจำนวน 5,000 หุ้นหรือ 50% ดำเนินธุรกิจประกอบกิจการผลิตซื้อขายจำหน่ายผลิตภัณฑ์เสริมความงามอาหารเสริม บริษัทเอเมอร์จำกัดพบรายชื่อโตชิจิรทีปปันธิเป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริษัทและถือหุ้นจำนวน 5,500 หุ้นหรือ 11% ดำเนินธุรกิจการผลิตเครื่องหอมเครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์ในห้องน้ำบริษัทแอมเดนจำกัดพบรายชื่อโตชิจิรทีปปันธิเป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริษัทและถือหุ้นจำนวน 5,000 หุ้นหรือ 50% ดำเนินธุรกิจการผลิตเครื่องหอมเครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์ในห้องน้ำบริษัทแอมเรสเทรดดิ้งพบรายชื่อโตชิจิรทีปปันธิเป็นคณะกรรมการบริษัทและถือหุ้นจำนวน 9,900 หุ้นหรือ 99% ดำเนินธุรกิจการผลิตผลิตภัณฑ์อื่นๆบริษัทแอมเรสจำกัดพบรายชื่อโตชิจิรทีปปันธิเป็นกรรมการบริษัทและถือหุ้นจำนวน 9,999 หุ้นหรือ 99.99% มูลค่าหุ้น 54,998,313 บาทดำเนินธุรกิจร้านขายปลีกเครื่องสำอางนอกจากนี้ยังพบรายชื่อโตชิจิรทีปปันธิถือหุ้นอีก 2 รายการได้แก่บริษัทอินแปงจำกัดดำเนินธุรกิจการขายส่งเครื่องสำอางและเครื่องประทินโฉมพบโตชิจิรทีปปันธิถือหุ้นจำนวน 3,000 หุ้นหรือ 30% บริษัทสเปซ879 จำกัดดำเนินธุรกิจการบริการด้านอาหารภัตตาคารร้านอาหารพบโตชิจิรทีปถือหุ้นจำนวน 3,000 หุ้นหรือ 30% เรียกว่าเป็นคู่รักคนดังที่ชื่นชอบในด้านการเต้นเหมือนกันจนได้มาพบเจอกันคบหาดูใจกันมายาวนานมากกว่า 11 ปีโดยเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนสนิทและทำงานร่วมกันมาโดยตลอดความใกล้ชิดและความผูกพันที่สั่งสมมาอย่างยาวนานทำให้ความรักของทั้งคู่เบ่งบานและแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆสู่วันนี้ที่โตชิได้ขอกระแตแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแอดมินขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยค่ะ ในครั้งต่อไป แอดมินจะชวนไปเปิดประวัติของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ